เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวครูต้นจะพาสมัครนะครับ Gmail ซึ่งเจ้าตัว Gmail เนี่ยมันจะสามารถนำไปสมัครได้กับ เอ ไอ ทุกตัวเลยนะ มันสำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ChatGPT นะครับ Suno เอ ไอ Claude Midjourney หรืออะไรต่างๆ Copilot อะไรต่างๆ ทุกอย่างนี่ใช้ Gmail หมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเรามี Gmail หนึ่งเดียวปุ๊บ มันสามารถเอาไปใช้งานแตกแขนงได้แบบเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับ ฉะนั้นท่านไหนที่ยังไม่มี Gmail เรียกว่าเป็นไฟต์บังคับเลยว่าต้องมีต้องสมัครเป็นนะครับอะเดี๋ยวครูต้นจะพาสมัครนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับอะไปลุยกันนะครับ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ G O O G L E ตรงนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ หรือเข้าสู่ระบบตรงนี้ก็ได้ปึ๊บขึ้นมา ทีนี้เนี่ยอ่ามันก็จะขึ้นมาถามเราว่า เออ เฮ้ย คุณมีอีเมลอยู่แล้วไหม ถ้าอันนี้ในกรณีที่ยังยังไม่มีนะครูต้นก็เลยพาสมัครนะครับ ถ้ายังไม่มีเนี่ยเราไปคลิกตรงนี้ครับ create account ตรงนี้นะครับ ปึ้งขึ้นมา แล้วทีนี้มันก็จะถามว่า เออ อีเมลนี้เนี่ยคุณจะสมัครใช้เองหรือให้เด็กหรือเอาไว้สำหรับธุรกิจ ครูต้นแนะนำว่าให้เลือกอันนี้นะครับ for my personal use นะครับ ก็คือเราจะใช้อีเมลนี้เองนะครับ ขึ้นมาอ่าเราก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อชื่อจริงเนาะ สมมุตินะอ่าครูต้น นามสกุลอ่าเอาชื่อจริงแล้วกันนะครับศิรวิทย์เลยนะครับ ชื่อจริงครูต้น อ่านะครับ ปึ้ง กด next ไป แล้วก็ตั้งวันเดือนปีเกิดเลยครับ อ่า ปีเกิดเนี่ยจะเป็นคริสตศักราชนะครับ gender ตรงนี้ก็เป็นอ่าเพศอะไรเนาะ ตรงนี้ก็คือไม่ระบุนะครับ แล้วก็เพศหญิงเพศชาย ปึ้ง ทีนี้เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกอีเมลนะครับ ว่าเราจะใช้ชื่ออีเมลของเราว่าอะไรนะครับบางทีมันก็จะอาจจะแบบมีให้เลยนะ แต่ครูต้นแนะนำว่าให้สร้างเองตรงนี้นะครับ คลิกมาที่ create your own Gmail address นะครับ แล้วเราก็อ่าสร้างเมลของเราเลยนะครับ เอาชื่อภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ เอาที่จำได้นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ได้ก็ควรจดไว้นะครับ เพราะว่าสำคัญมาก เราจะใช้เมลนี้ไปตลอดเลยนะครับ ตลอดชีวิตจะหาไม่เลยนะครับอ่าครูต้นลองตั้งชื่อเล่นๆ ครูต้น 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 สามครูต้นเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กด next ต่อนะครับ ทีนี้เขาจะให้เราตั้ง password นะครับ password นี้ก็เอาที่เราจำได้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้ยากนิดหนึ่งนะครับ อย่าไปแบบว่าเอา password ง่ายไป เพราะถ้าง่ายไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการแฮ็กอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ยากแต่ว่าไม่ยากมากนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับก็คือเราควรจดไว้นะครับ อ่ะสมมุติเลยนะครูต้นตั้งให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซึ่งมันไม่ควรตั้งแบบนี้หรอก แต่ว่าเอาเอาสมมุติแล้วกันนะครับอ่ะเราก็ตั้งด้านบนกับด้านล่างให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมันบอกว่า password เนี่ยมันอ่อนแอไปนะครับ ควรจะมีอะไรที่มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับคำว่าแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ไป หรือว่าเราใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์ประหลาดๆอันตรงนี้เดี๋ยวครูต้นจะลองใช้ password อันนี้นะ ก็คือตัว T ใหญ่ O N โอเคไหมแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้นะ T ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ T เล็กนะเห็นไหม T เล็กเป็นไดโนเสาร์นะครับอ่าเนี่ยพอมีตัว T ใหญ่ปุ๊บมันให้เราแบบว่าผ่านไปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ถ้าเรากรอกเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ไป มันก็จะขึ้น เอส เอ็ม เอส มายืนยันว่า เอ้ย เมลที่คุณสมัครเมลนี้ใช่ไหม ตกลงใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะครับใน ณ ที่นี้ครูต้นครูต้นขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ครูต้นเป็นเป็นความลับนะครับ โอเค เมื่อเรายืนยันเสร็จแล้ว เราอ่าทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ มันจะให้ เอส เอ็ม เอส มาเนาะในโทรศัพท์ ทีนี้เราก็เอาตัวเลขอะมาใส่นะครับ คือ Gmail เนี่ยมันจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมี Gmail ใช้กันแล้วนะครับ ก็เราก็กด next next ไปตามขั้นตอนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ สังเกตไหมว่ามันจะมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็อันนี้คือเมลของครูต้นเองนะครับ อ่าอันอันนี้ครูต้นไปตั้งค่ารูปนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปตั้งกันดูของตัวเองนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามี Gmail นะครับ